ทะเบียนสมรสนะคะ หรือได้เจอกับใครบางคนที่โอ้เข้ามาเติมเต็มความฝันของคุณและสูงสุดอาจจะมีโอกาสตั้งครรภ์ด้วยนะคะนะดังนั้นมองว่าสำหรับปีหน้ามันเป็นช่วงเวลาที่เป็นเงินเป็นทองของคุณ ปีทองของคุณมาถึงแล้ว ปีแห่งความพยายามการจับเงินก้อนนะคะ เงินก้อนใหญ่จะหล่นใส่คุณ แต่ว่าไม่ได้เป็นเงินก้อนที่ มันเหมือนกับแค่เป็นเงินนะแต่มันจะพูดถึงการมาถึงของความสุขในครอบครัวด้วยนะคะ เช่นตัวของคุณคุณลูกดวงเนี่ยอาจจะแบบเหมือนมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ สร้างครอบครัวกับใครใหม่ๆ ซึ่งมันนำมาซึ่งความสุขในครอบครัว แล้วก็เป็นความสุขในครอบครัวที่เรารู้สึกว่าเรามีเงินด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าเราจับจ่ายใช้สอยแล้วกล้ากินกล้าใช้มากขึ้น ความสุขความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ แล้วก็ได้ The Empress นะคะ แปลว่าความสุขสมบูรณ์ทั้งปวงกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะถ้าคุณมีคนคุยอยู่ คุณอาจจะมีการคุยกับคนรักของคุณคนคุยของคุณว่าความสัมพันธ์นี้เอายังไงดี เดินหน้าต่อดีไหม นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะข้ามขั้นนำไปสู่การตั้งครรภ์เลยนะคะ หรือมีการมั่นหมายมีการสมรสใดๆเกิดขึ้นกับคุณ ความรักจะมีความชัดเจนนะคะ ดวงความรักคือมันดีต่อใจมากจริงๆแล้วยิ่งได้สิบเหรียญ มันเป็นความรักที่มันมัน comfort มันปลอดภัย มัน secure นะคะ มันคู่ควรกับคนอย่างคุณนะ เพราะคุณเหนื่อยมามากแล้วคุณเจอการผิดหวัง เจอการเสียใจ เจอการบอกเลิก เจอการอกหักนะคะ เจอการทรยศนอกใจนะสำหรับชาวธาตุไฟเป็นคนที่ทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นคนที่ขยันอยู่แล้วด้วยนะคะ ไม่แน่ว่าเขาคนนี้ใครบางคนที่เข้ามาอาจจะมา support เรื่องการเงินของคุณก็ได้ หรือคบกันแล้วพากันปังพากันรวยนะคะแม่นะสำหรับใครที่อยากมีบุตรก็มองว่าในปีเนี้ยสองห้าหกแปดเนี้ยมีลุ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเงินแล้วกันนะคะ นะเรื่องของเงินของคุณจะเป็นยังไงในปีนี้นะคะ จะมีจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นหรือไม่ The Temperance The Fool จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่สบายใจมากขึ้น คุณจะมีโอกาสได้ท้าทายทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ เห็นไหม คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ลองทำงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำเลยมาก่อนในหน้านี้ บางท่านอยากจะไปทำงานต่างประเทศ บางท่านอยากจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย เดี๋ยวลองมาทำธุรกิจนี้ดู อ่า ลองมาจับโปรเจกต์นี้ดูซิว่าเราจะไปรอดไหม จะทำได้หรือเปล่า การเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับการได้ทำงานที่เป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง คือมันไม่ได้เพียงแต่แบบ เป็นงานที่แค่เป็นงานนะคุณต้องรู้สึกเลยว่างานนั้นมันสบายใจ และรู้สึกว่ามัน happy ที่จะเลือกนะคะนะชาวธาตุไฟเป็นคนที่ไม่ชอบบังคับขืนใจตัวเอง เป็นคนตรงๆและออกจะมุทะลุด้วยนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า โอ้ มันเข้ามาแล้ว มันไม่ work สำหรับคุณนะ คุณพร้อมตัด คุณพร้อมเทนะคะ แต่ตัวของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปนะ คุณจะแลดูมีโอกาสที่จะได้เริ่มหยิบจับธุรกิจใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ The Devil นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับกลางคืนก็ได้นะคะ สีเทาๆนะ อย่างเช่นบางท่านอาจจะเปิดร้านนั่ง